ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนเวทสาวแกร่งนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการแต่ละ skin หรือว่าท่าเต้นหรือว่า ชุดชิ้นส่วนประกอบต่างๆนะครับต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์กี่คูปองกันบ้างวันนี้ทีม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่สองนะครับถึงวันที่แปดนะครับก็ราวๆหกวันนะครับโดยรูปแบบของกิจกรรมเนี่ยเวลาคุณสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้ของรางวัลตามนี้นะครับทั้งพวกตาเชิญพวก skin นะครับระหว่างที่การสุ่มเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รางวัลพวกนี้นั่นเองนะครับส่วนอัตราการออกของมันนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เหรียญที่ต้องใช้แรกนะครับต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบ สาม สี่ หก นั่นเองนะครับส่วนวิธีการคิดนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับขออนุญาตพาทุกคนไปดูที่ โน้ตของ ที เอ็ม ซี กันเลยนะครับก็ อัตราออกของมันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ เก้าหนึ่ง หนึ่งร้อย ตั้งนะครับสุ่มหนึ่งร้อยออก เจ็ดสิบสอง คิดเป็น หนึ่งต่อ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับแล้วถามว่าอัตราส่วนตรงนี้มายังไงนะครับ เก้า หนึ่งร้อย ตั้งแล้วหารด้วย เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับต่อไปต้องการเท่าไหร่เนี่ยเราก็เอาไปคิดนะครับต้องการสมมติต้องการ สิบสาม อัน เก้าสิบสาม ไปคูณกับ หนึ่งจุดสามเก้า จะได้กับ สิบแปด สุ่มหนึ่งครั้ง ห้า คัมภีร์ เก้าสิบห้า ไปคูณกับ สิบแปด จะได้กับ เก้าสิบ คัมภีร์หรือว่า ห้าร้อยสี่สิบ คูปองนั่นเองนะครับส่วนวิธีการคิดอันอื่นเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการนะครับตาลเชิญส่วนประกอบ skin ของเตี่ยวเซียนอันนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบ คัมภีร์หรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คูปองนะครับต่อไปต้องการของที่ใช้ทั้งหมด สี่ อันแรกตรงนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด สามสิบ คัมภีร์หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คูปองนะครับต่อไปนะครับต้องการนะครับของที่ใช้ทั้งหมด หก อันแรกนะครับต้องใช้ทั้งหมด สี่สิบ คัมภีร์หรือว่า สองร้อยสี่สิบ คูปองนี่นะครับต่อไปต้องการ skin ที่ต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบ อันแรกตรงนี้นะครับต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ คัมภีร์หรือว่า แปดร้อยสี่สิบ คูปองนะครับอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะที่ผมคิดเนี่ยคุณคือคุณสุ่มได้หนึ่งครั้งคุณจะได้มงกุฎแค่หนึ่งอันนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณสุ่มหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้มงกุฎสองอันสามอันสี่อันนะครับหรือบางทีเนี่ยระหว่างที่การที่สุ่มที่คุณสุ่มอยู่เนี่ยคุณอาจจะได้ skin ไปเลยก็ได้นะแล้วแต่ดวงคุณด้วยนี่นะครับแต่สมมติใครโชคร้ายก็จะอยู่ rate ที่ผมบอกนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับมาสั้นๆให้เราได้เข้าใจนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ให้ Valor Pass กับสองคนแล้วนะครับสำหรับผู้ที่โชคดีได้ส่วนลดเนาะก็ตอนแรกผมทักไปหาคุณชลทานนะครับคุณชลคุณชลทานบอกว่าขอสละสิทธิ์นะครับก็เลยทักไปหาคุณปิงคุงนะครับเพราะว่าคุณปิงคุงลำดับต่อกันเนาะ คือสุ่มแล้วมันตึกพอดีอ่ะก็ให้คุณปิงถามคุณปิงคุงนะคุณปิงคุงบอกว่าคุณปิงคุงเสียงเป็นไรเนี่ย คุณปิงคุงนะครับบอกว่าโอเคผมเอาเลยผมรออยู่นะครับผมเห็นในคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคุณโพลซ่านั่นเองนะครับคุณโพลซ่าก็ได้ส่วนลดไปนี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเหลือแค่คนเดียวก็คือคุณชลทานเอ้ยคุณภสินนั่นเองนะครับที่ยังไม่ได้ Valor Pass นะครับต้องรอให้ครบเจ็ดวันก่อนถึงจะสามารถส่ง Valor Pass ให้กับคุณภสินได้ฟรีๆนั่นเองนะครับแต่ยังไงสมมติคุณผมส่งตอนไหนเดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกทีละกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมจะบอกทุกคนว่าทุกคนอย่าลืมนะครับเข้ามา login ในกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะครับ กิจกรรมเติมคูปองต้นเดือนนะครับเพราะว่ามันไม่มีโปรโมทนะครับไม่มีโปรโมทนั่นหมายความว่าคุณจะไม่รู้เลยนะครับว่ามีกิจกรรมนี้อยู่หรือเปล่านะครับฉะนั้นผมแนะนำให้ทุกคนมา login หน้านี้นะเพราะงั้นเนี่ยมันจะไม่นับว่าเราเข้า login นั่นเองนะครับส่วนไอ้พวกลูกแก้วพวกนี้สามารถไปได้ skin สวยๆ ได้หลาย skin เลยนะครับฉะนั้นผมก็แนะนำให้มารับทุกวันเลยนะครับส่วนอันนี้เนี่ย ครบห้าวันเมื่อไหร่เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ เนี่ยสมมติต้องต้องการอีกเหรียญหนึ่งอ่ะเราต้องเติมตั้งสี่ร้อยคูปองเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะครับ เนี่ยอลิสขึ้นมาอีกแล้วทุกคนเชื่อปะอลิสขึ้นมาอลิสดูเป็นเปรี้ยวเลยลูกนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องให้ทุกคนดูนะครับมาดูซิว่าโอ้เอาแล้วครับอลิสเริ่มแล้วพ่ออัดคลิปอยู่ใช่ไหมหนูจัดให้หนูจัดให้แล้วนี่เป็นการทำให้พ่อได้ skin หรือเปล่าลูกเฮ้ยอลิสอลิสอลิส โอ้โหลงที่นอนเลย นั่นหนีไปแล้วเรียบร้อย <laughs> ถ้าได้ skin จะให้อยู่ต่อนี่ไม่ได้ skin นะลูกทำไมหนูไม่หมานเลยอ่ะยังยังไม่หยุดลงมามาอย่างนี้โอ้ยกวนอีกกวนอีกนะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ทุกคนก็อย่าลืมไป login แล้วก็ไปเติมสิบคูปองนะครับแล้วก็มีอีกกิจกรรมนะครับทำเพื่อรับ skin ของฟอเรนติโนนั่นเองนะครับนะครับก็คือง่ายๆเลยแค่ ทำกิจกรรมนี้นะครับแล้วก็นี่ไงกดเพิ่มพลังเย้ต่อไปก็สามารถถ้ามุดคะแนนถึงแล้วก็จะสามารถผ่านได้นะครับแต่ถ้าคะแนนไม่ถึงเนี่ยมันต้องใช้ดวงค่อนข้างมากนะถึงจะผ่านนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลในกิจกรรมนี้นะครับใครได้ Valor Pass กันแล้วนะครับก็อย่าลืมไปอวดเพื่อนด้วยนะนะครับยังไงผมยังไงก็ต้องจัดอยู่แล้วแหละครับสำหรับ Valor Pass ซีซั่นนี้นะครับแต่นะครับผมต้องรอนะครับเงิน rov Creator ขับผมออกก่อนนั่นเองนะครับซึ่งจะออกประมาณวันที่สิบเดือนนี้นั่นเองเอ้ยเดือนไหนวะเดือนนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างไปดูกันเลย let's go ไป ก็ต้องไม่ต้องปัดนะจะตัดทำไมนะครับจะตัดทำไมก็งงเหมือนกัน บอกพี่พี่จะพูดไปทำไมนั่นสิผมก็ไม่รู้เหมือนกันเออ อันนี้ต้องตัดไปนะเพราะว่าเลยนะครับโอ้เมื่อวานผมทำไปสองคลิปนะครับ เป็นคลิปของกรคลิปหนึ่งนะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นนะครับทำไมตัวมันบิดบิวหน้าตาก็เด๋อมากแต่ก็น่ารักอยู่ให้หกเต็มสิบนะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นนะครับมาไวกว่าช่องอื่นเลยรีวิวดี skin ดีครับแต่ว่าพอพี่ดอยเซอร์เท่านั้นแหละยอดวิวผมหยุดชะงักเลยนะครับ สวัสดีคุณบอลมัชรุด้วยนะครับ สกินกอนสกินนี้บอกเลยนะครับราคาเปิดมาที่หกร้อยเก้าสิบที่ราคาไม่แพงกำลังดีเสียดายไม่มีเอฟเฟกต์ warp นะครับนอกนั้นแสงสีเสียงถือว่าพอใช้ได้นะครับขอแสดงความยินดีกับคนที่ได้รางวัลด้วยนะครับสกินกอนเนี่ยให้ สี่จุดห้า เต็มสิบครับโอ้โห เอาเรื่องให้คะแนนอย่างโหด สวัสดีคุณ H New ด้วยนะครับ สกินกรหน้าแข็งมากสัดส่วนไม่ได้เลยแอนิเมชันก็แข็งแต่ก็เหมือนรู้ตัวขายไม่แพงนะครับเอาไปหกเต็มสิบพอนะครับส่วนสกินขี้รัวของนาคอสไม่รู้แพงไหมตัวขี้แอคน่า กลัวจะแพงนะครับยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะครับคุณ H New สวัสดีคุณ H New ด้วยนะครับคุณ H New เนี่ยมีชื่อในการสุ่ม Battle Pass หรือเปล่าวะชื่อในเกมคุณ H New ชื่อว่าอะไร ผม ผมจำผมได้ใส่คุณ H New เข้าไปหรือเปล่าวะผมว่าผมใส่แล้วนะนะครับคิดว่าสุ่มแล้วนะครับ เออยังไงเดี๋ยว ผมคุณเอ็นนิวไม่ได้เติมเกมของผมนานแล้วปะนะครับจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับสวัสดีคุณพบซ่าด้วยนะครับ ให้สิบเต็มสิบนะครับธรรมดาจัดสวัสดีคุณอ่าปิงคุงด้วยนะครับลุ้นตามหนึ่งกับสองออกติดกันผมนึกว่าจะออกสามอดเลยนะครับนี่ไงคุณปิงคุงได้ไปแล้วนะครับคนนี้คือคุณปิงคุงนะครับได้ไปเรียบร้อยแล้วบริพาร์ทในราคาสองร้อยยี่สิบนะครับยี่สิบบาทนะครับสวัสดีคุณซูเนรุนะครับให้เจ็ดเต็มสิบครับผม สวัสดีคุณอ่าเซนิสึด้วยนะครับรอยาวๆอีกสองเดือนนะครับไม่ไม่เป็นไรนะยังไงผมก็เชื่อว่าคุณเซนิสึเดือนหน้าน่าจะมีโอกาสได้นะครับ <laughs> ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจสารนะครับกล่องรายวันผมเติมได้ตาเชิญสกินสุดโหดไม่คิดว่าจะได้โอ้โห แต่ผมไม่มีโอ้โหได้ลูกแก้วแทนคนนี้แม่งขิงหนักอีกขิงว่าตัวเองมี <laughs> มีทุก skin แล้วแม่ง สวัสดีคุณพลซ่าด้วยนะครับส่วน thank you สำหรับส่วนลดครับ skin ดูติ่มจัดเลยคุณพลจัดเปล่า <laughs> คุณพลเนี่ยเป็นคนที่เล่นเขาทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะแล้วเขาก็สามารถขึ้น rank สูงๆได้เป็นคนคนหนึ่งที่รู้สึก โอ้ my god นะครับแบ่งเวลาได้ยังไงนะครับผมรอซื้อแรดมวยไทยดีกว่า <laughs> แต่ละคนนะครับเราว่ามันดูตลกอ่ะนี่คนในช่องผมก็จะแบบเอ้ยสาวๆสาวๆอย่าอย่าครับผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะครับสวัสดีคุณพีมด้วยนะครับจะ เก้าพัน sub แล้วพี่ นี่ผมตั้งใจว่าหมื่น sub นะครับหมื่น sub ก็ยังไม่ได้อะไรนะต้องรอแสน sub ถึงจะได้นี่นะครับสวัสดีคุณพบสั้นนะครับจะกินก่อนออกง่ายนะตีหนึ่งตีสองเห็นเลขเต็มเลยนะครับผมเห็นไอ้คุณพบซ่าแหละบอกว่ามันออกเยอะผมก็เลยไปเปิดนะครับสรุป หายไปเลยเจ็ดสิบห้าคูปองเกลือๆสวัสดีคุณอาร์ทูเรียด้วยนะครับ ให้อยู่ที่สามเต็มสิบอุ้ย ของจริงคุณอาร์ทูเรียสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับก่อนหน้ามนคนหน้าเป็ดสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งกันเลยนะคลิปนี้ก็ยอดวิวไม่ค่อยเยอะประมาณสองร้อยวิวนะครับ ประมาณนี้เลยโอ้สวัสดีคุณบอลไม่ใช่วิทย์ด้วยนะครับสกินฟอเรนถึงไม่มีเอฟเฟกต์ไม่เป็นไรโมเดลใหม่สวยมากหุ่นเปรี้ยวจังนะครับสวัสดีคุณบอลไม่ใช่วิทย์ด้วยนะครับนี่เพราะว่า skin ฟรีไงเวลาผมเล่นปั่นไม่เคยโดน ฝึกบ่อยๆนะ เพราะว่าแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยติด meta นะครับ ที่มาของเขาไม่ไหวจะฝืนอีโซเกแปลกๆ ใจเรามันไม่บริสุทธิ์ไงนะครับ สวัสดีคุณนิวด้วยนะครับ ได้รับ skin มาก็เล่นได้แค่กับบอทรับไม่เป็น เฮ้ย เล่นเป็นโคตรน่ารำคาญอ่ะ ตัวฟอร์เรนอ่ะ บอกเลย สวัสดีคุณทักษิณด้วยนะครับ ให้ห้าเต็มสิบครับ สวัสดีคุณโจเซฟโจซานะครับ กินมา skin มาแจกฟรีทั้งที ไม่ทำให้มีเอฟเฟกต์ skill เลยเจม ตามสูตร โอ้ยก่อนผิดคลิปปะเนี่ย สวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับ ให้ห้าเต็มสิบนะครับ สวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับ สวัสดีคุณเซเนโร่ด้วยนะครับ สวัสดีไม่อ่านเม้นเลยครับพี่อ่านดิครับผมอ่านไปแล้วนี่กำลังอ่านอยู่เลยนะครับ โอเค และสำหรับใครนะที่อยากจะเติมเกมก็สามารถทักมาที่เพจเทนโกตี้ช็อปได้เลยนะครับเติมกับผมตอนนี้จะมีชื่อในการสุ่มบัลพาซีซั่นที่นู่นสี่สองนู่นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ดูช่องผมแล้วยังไม่ติดไม่เติมเคยเติมก็สามารถมาเติมกันได้นะตอนนี้คุณภาสินก็เติมผมไปเยอะมาก หรือว่าคนอื่นคุณพลซ่าหรือว่าคุณชลทานนะครับก็มาเติมกับผมบ่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่า สี่สิบ แล้วก็คิดเห็นยังไงกับวงแหวนเวทนี้คุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่ก็มาแชร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปนอนก่อนแล้วครับวันนี้ ร้อนละนะครับไว้เจอกันเมนูสองเจอกันนะผมบ๊ายบาย